20 อันดับเหรียญพระเกจิภาคอีสานชุดที่ 2 1. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่คำอรโก เนื้อเงิน วัดศรีสะอาด จังหวัดเลย ปี 2470 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 2. เหรียญรุ่นแรกพระอุปัชฌาย์ฉิม วัดทุ่งชัย จังหวัดศรีสะเกษปี 2482 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 3. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเสี่ยง วัดเสมาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ปี 2481 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 4. เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อป้อ วัดโพสีบ้านเอียด จังหวัดมหาสารคาม ปี 2492 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 5. เหรียญรุ่นแรกพระสังกัจจาย วัดสะทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2492 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 6. เหรียญพระพุทธรอรอแบบปอมาลากุล จังหวัดสกลนคร ปี 2492 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 7. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทองมาถาวโร วัดสว่างท่าสี จังหวัดร้อยเอ็ด ปี 2492 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 8. เหรียญหล่อรุ่นแรกหลวงปู่พันธ์ วัดจันทร์ประสิทธิ์ จังหวัดขอนแก่น ปี 2495 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 9. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุน วัดบ้านเสือโก้ จังหวัดมหาสารคาม ปี 2500 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 10. เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์แดง วัดป่าสามัคคีธรรม จังหวัดกาฬสินธุ์ ปี 2494 ราคาหลักพันขึ้นไป 11. เหรียญรุ่น 9 พระอาจารย์ฟั่นอาจารโร วัดป่าอุดมสมพร จังหวัดสกลนคร ปี 2513 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 12. เหรียญรุ่นพิเศษหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ จังหวัดนครราชสีมา ปี 2517 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 13. เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่พรหมจิรปุญโญ วัดประสิทธิธรรม จังหวัดอุดรธานี ปี 2506 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 14. เหรียญรุ่นแรก หลวงพ่อทองพูน สิริกาโม วัดป่าสามัคคีอุปถัมภ์ จังหวัดบึงกาฬ ปี 2518 ราคาหลักหมื่นขึ้นไป 15. เหรียญหลวงปู่สมา อจุตโต วัดป่าอัมพวัน จังหวัดเลย ปี 2515 ราคาหลักพันขึ้นไป 16. เหรียญรุ่นแรก พระอาจารย์กงมา วัดดอยธรรมเจดีย์ จังหวัดสกลนคร ปี 2505 ราคาหลักพันขึ้นไป 17 เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์กว่า สุมโน วัดป่าบ้านกู่ จังหวัดสกลนคร ปี 2516 ราคาหลักพันขึ้นไป 18 เหรียญรุ่นแรกพระมหาปิ่น วัดป่าสัทธาราม จังหวัดนครราชสีมา ปี 2518 ราคาหลักพันขึ้นไป 19 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่บัว สิริปุณโญ วัดป่าหนองแซง จังหวัดอุดรธานี ปี 2511 ราคาหลักพันขึ้นไป 20 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่คำ วัดศรีจำปาชนบท จังหวัดสกลนคร ปี 2517 ราคาหลักพันขึ้นไป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับขอบคุณครับ